สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรรวมมิตรช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัว คนทำนาและการเกษตรทุกชนิดครับ มื้อนี้สิพามา เบิ่งว่า ทาง ปักกระพงฟาร์มมันเลี้ยงงัวจังไดนะครับเนาะนี่ครับสิพาไปเบิ่ง ว่าเพิ่นเลี้ยงแบบสำบายบ่ จังได สิพาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับคอกงัวเพิ่นนี่ก็เป็นคอกงัวบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดขึ้นด้วย ไม้ไผ่ ไม้ยูคาลิปตัส นี่แหละครับ บรรยากาศคอกงัวของเพิ่น นี่ ยามมื้อเว้นก็สินอนอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องนี่ครับ มันก็สินอน นี่ครับ คือว่ายามตอนกลางวันนี่เพิ่นสินอนเนาะประมาณ เพิ่นนอนตื่นขึ้นประมาณ บ่ายสองบ่ายสามก็สิเริ่มเอาฟางให้เพิ่นกินครับพี่น้อง สิเริ่มเอาฟางให้เพิ่นกิน ช่วงนี้คือช่วงบ่ได้กินนะครับคือนี่คือช่วงนอน แล้วก็ประมาณช่วง หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม ก็สิเอา หญ้าให้เพิ่นกินพี่น้อง ก็สิเอาหญ้าให้เพิ่นกิน หญ้าให้กินเต็มที่เลยครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวให้ใส่ห้างให้เพิ่น นี่ครับเสียวให้ใส่ให้เต็มหมดเลยเต็มแบบเป็นยัดเลยครับ นี่ครับเสียวให้เพิ่นกินแบบ บุฟเฟ่เต็มเต็มที่บ่ได้แบบบ่ได้ออม บ่ให้กินหลายรอบนะพี่น้อง ก็คือว่าเที่ยว จากประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มนี่ กลับมาจากธุระเรียบร้อยเสร็จธุระเสร็จ ภารกิจเจ้าของแล้วก็สิกลับขึ้นมาหาคอกงัว ก็สิมาเอาหญ้าให้เพิ่นกิน ใส่ห้างไว้เต็มห้างเลยครับพี่น้อง ใส่ไว้ให้เพิ่นกิน จนฮอดซอดแจ้งครับจนฮอดสว่างหมดแล้วพี่น้อง พอฮอดซอดแจ้งเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิกินไปประมาณฮอด อิ่มเพิ่นประมาณกินประมาณจักชั่วโมงนึงจักใดมันก็สิเซากิน ช่วงดึกขึ้นมาอีกเพิ่นก็สิลุกขึ้นมาเล็มกิน กินแค่เล็มกินจนฮอดพุ่นละครับกินไปเรื่อยจนกว่าเพิ่นสิอยากนอนมันก็สินอน นอนจนฮอดตอนเช้าตอนเช้ามันก็สินอนจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็สินอนของเพิ่น พุ่นละประมาณบ่ายสองบ่ายสาม จังสิได้เอาเพิ่นออก เออบ่ายสองบ่ายสามจังสิได้เอาฟางมาให้เพิ่นกินครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นสินอนแบบบ่สนใจหยัง บ่ได้สนใจว่า สิฮ้องเพิ่นบ่ฮ้องบ่หยังนอน ตาม นี่ครับ คือว่าแบบ บ่ได้ยากนะครับพี่น้องบ่ได้ยาก เจ้าของมีธุระไปทางไหนก็ไปไปเฮ็ดงาน ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นปึ๊บ ถ้าภายในมื้อนั้นปัจจุบันก็เอาฟางมาไว้ให้เพิ่น เอาฟางมาไว้ให้เพิ่น ฟางใส่ใส่ห้างไว้ให้เพิ่น เพิ่นอยากกินยามใดเพิ่นก็สิลุกขึ้นมากิน จนฮอดค่ำแล้วครับกลับขึ้นมา หนึ่งทุ่ม จั่งค่อยเอาหญ้ามาให้เพิ่น หญ้าก็สิไปตัดไว้นะครับพี่น้องหญ้าก็สิตัดไว้ตัดไว้เพิ่นสำหรับพ่อเพิ่นพ่อเพิ่น สำหรับเพิ่นกินนะครับ หญ้านี่คืออัดให้เต็มที่เลยพี่น้อง นี่แหละครับ มีสำนีครับพี่น้องบ่ให้ได้กินบ่มีหัวอาหารเสริมครับ บ่มีหัวอาหารเสริมบ่มีลำบ่มีอาหารทุกอย่างครับมีแต่ฟางกับหญ้าอย่างเดียวครับ นี่แหละครับก็บ่ถึงกับจ่อยงัวกะ ปานกลางอยู่บ่ถึงกับจ่อยบ่ถึงกับผอมครับบ่ถึง กะพอดี ก็บ่ถึงกับจ่อยครับบ่ถึงกับอ้วนครับกับปานกลางครับพี่น้อง นอกจากสัตว์ตัวใดว่าเพิ่นลูกเพิ่นกินนม เพิ่นก็จังสิผอมแน่ นี่แหละครับคอกกับคอกบ้านๆครับ นี่ครับ มันสินอนอยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับสำหรับผู้เลี้ยงงัวใหม่ บ่ต้องไป ยากนำเพิ่น บ่ต้องว่าโอ้สิหาแปลง หญ้าใส่น้อแต่ว่าสำหรับผู้บ่มีแปลงหญ้าก็ยากจังเอาอยู่แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็ มันเป็นทองไร่ทองนาเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็ไปตัดเอาน้ำทองไร่ทองนาน้ำ สบายสบายครับ บ่ได้ว่า คิดยากว่าต้องมีแปลงหญ้าแต่ว่าสำหรับ อยู่ทางบ้านพวกผมนี่คือมีทองไร่ทองนา เกี่ยวน้ำคันนาหญ้าหลายครับพี่น้องนะ นานี่ ช่วงนี้หญ้าหลาย เกี่ยวไสก็ได้ครับ นี่ครับทองไร่ทองนาเกี่ยวน้ำมูลคันเถาคันแท้ได้หมดครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายครับสำหรับทาง ปากกระพงฟาร์มเพิ่นคอก เป็นฟาร์มน้อยๆคอกงัวน้อยๆมันเป็นฟาร์มนะครับเป็นคอกเอิ้นคอกซะไปครับนี่ครับนี่ มันก็สิปล่อยไว้จังซี่เพิ่นก็สินอนอยู่แบบนี้แหละครับ มันคนมากมันก็สิบ่ฮ้องครับบ่ฮ้องบ่หยัง เพราะว่ายังบ่ทันได้ถึงเวลาเพิ่น ถ้าถึงเวลาช่วงประมาณหกโมง หกโมงไปแล้วปึ๊บถ้าเห็นคนมาเพิ่นจังสิเริ่มฮ้องครับพี่น้อง คือได้เวลาของเพิ่นแล้วคือว่าเวลานั่นล่ะเพิ่นต้องกินอาหาร นี่ครับ เจ้าก้านกล้วยครับ คอกก็อยู่ทาง ตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ ผู้ใดอยากซื้อ อยากซื้ออยาก สนใจ เอาไปเลี้ยงกะ แบ่งอยู่ครับ ทักเข้ามาเอา สนใจตัวใดทักมาเอาทางช่องทางเบอร์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ครับ อันนี้ลูกเพิ่นกินนมอยู่สองแม่นี่ ลูกเพิ่นกินนมมันได้ผอมนะจักหน่อย นี่ครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากไว้เท่านี้แหละครับสำหรับผู้เลี้ยงงัว บ่ต้องไปยากนะเพิ่นครับเลี้ยงแบบง่ายๆเจ้าของอยากไปไสก็ได้ไปครับมีธุระทางไหนก็ได้ไปคำคอยกลับขึ้นมาขออย่างเดียวเทศคอกไว้ดีๆอย่าให้เพิ่นออกกับพ่อ ของผมนี่ถ้าสมมติว่าออกนี่คือเขาเขาเจ้านี่หมดเลยครับนี่ออกกินเขาเขาเจ้า เฮ็ดคอกไว้ดีๆบ่ให้เพิ่นออกได้ เพิ่นก็สิบอก มันก็สินอนอยู่นี่แหละครับบ่ฮ้องบ่หยังนี่ครับ มันคนมากก็บ่ฮ้องเพราะว่า ยังบ่ทันได้ถึงเวลาที่เพิ่นสิได้กินนะครับมันก็คงจักอยู่ นี่ครับ ครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องเกษตรรวมมิตรเด้อครับพี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไป คลิปนี้บ่มีอย่างไรครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ